สวัสดีค่ะพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะคะวันนี้ก็ยังคงมาเจอกันเหมือนเดิมค่ะในช่องระนอง Channel tv ของคนระนองช่องสองร้อยยี่สิบหกนะคะคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ที่บ้านไม่ว่าอยู่ที่ไหนนี่คือรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะคะรายการดีๆที่นำเรื่องราวในจังหวัดระนองค่ะทุกพื้นที่ทุกตำบลทุกซอกทุกซอยนะคะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะซึ่งก็ออกอากาศเป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์แปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าแล้วก็สองทุ่มถึงสามทุ่มค่ะออกอากาศซ้ำค่ะในช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามแล้วก็ตีสองถึงตีสามวันอาทิตย์สรุปข่าวในรอบสัปดาห์ก็นำข่าวในรอบสัปดาห์ที่เกิดขึ้นนะคะนำมาสรุปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในจังหวัดระนองของเราซึ่งก็ออกอากาศในเวลาเดียวกันค่ะวันนี้ก็มีดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลค่ะรับหน้าที่ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะคะซึ่งก็ยังคง มาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำนะคะไม่ว่าวันนี้จะเป็นดิฉันหรือวันต่อไปจะเป็นคุณสรายุทธเราก็จะสลับกันมาเพื่อที่จะเล่าข่าวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วก็จะมีการมาพบปะโคจรมาเจอกันนานๆเจอกันจะได้คิดถึงกันเยอะๆนะคะคุณผู้ชมก็ได้คิดถึงด้วยแต่ว่าไม่ได้ให้ไปไหนยังอยู่ครบทั้งสองคนเพียงแต่ว่ามีการสลับเทปกันบ้างนะคะจะได้เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศในการรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะมาดูกันที่ข่าวแรกนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องของการ จัดตั้งศูนย์ประชาคมอาเซียนของจังหวัดระนองนะคะซึ่งจังหวัดระนองเราเนี่ยเขาก็มีการเตรียมตั้งศูนย์ประชาคมอาเซียนจังหวัดระนองขึ้นในส่วนนี้ค่ะทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองก็ได้มีการจัดประชุมคณะทำงานด้านการประชาสัมพันธ์อาเซียนจังหวัดระนองขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะในช่วงบ่ายเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองนะคะได้จัดให้มีการประชุมคณะทำงานด้านประชาสัมพันธ์อาเซียนจังหวัดระนองที่ห้องประชุมรักษาวารินชั้นห้าศาลากลางจังหวัดระนองค่ะโดยมีนางยุพิน สุทธิโสพลประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองก็ได้เป็นประธานในการประชุมพร้อมโดยสื่อมวลชนจังหวัดระนองทางสถานีวิทยุหนังสือพิมพ์ tv ดาวเทียมท้องถิ่นเป็นต้น นางยุพินสุทธิโสพลประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองค่ะได้บอกว่าจังหวัดระนองนั้นได้จัดตั้งศูนย์ประชาคมอาเซียนจังหวัดระนองขึ้นเพื่อเป็นการกำหนดแนวทางในการดำเนินงานเข้าสู่ประชาคมอาเซียนจังหวัดระนองจัดทำแผนกิจกรรมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนจังหวัดระนองอำนวยการติดตามกำกับดูแลและประเมินผลการดำเนินงานเข้าสู่ประชาคมอาเซียนจังหวัดระนองประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำกับผู้ที่สนใจในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งก็มีการตั้งคณะทำงานสี่คณะด้วยกันนะคะก็ได้แก่คณะทำงานด้านการเมืองและความมั่นคงอาเซียนคณะทำงานด้านเศรษฐกิจอาเซียนคณะทำงานด้านสังคมและวัฒนธรรมรวมถึงมีการตั้งคณะทำงานด้านประชาสัมพันธ์อาเซียนด้วย ในส่วนของการประชาสัมพันธ์ค่ะก็จะมีการจัดตั้งศูนย์ประชาสัมพันธ์อาเซียนจังหวัดระนองซึ่งก็จะเป็นศูนย์ที่รวบรวมข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับอาเซียนไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทั่วไปแล้วก็ข้อมูลเฉพาะของจังหวัดระนองรวมไปถึงจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะจะมีข้อมูลสามด้านหลักก็คือด้านการค้าเศรษฐกิจด้านความมั่นคงด้านอาเซียนโดยอาจจะมีศูนย์ข้อมูลอยู่หน้าเว็บไซต์ของจังหวัดระนองเพื่อง่ายต่อการเข้าถึงข้อมูลแล้วก็จะเป็นแหล่งข้อมูลแบบครบวงจรรวมถึงข้อมูลในท้องถิ่นของระนองนะคะอย่างเช่นอาจจะมีคำถามว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเข้าไปลงทุนในประเทศพม่าเนี่ยจะต้องทำอย่างไรอ่าอันนี้ก็มีทางสร้างภาษานะคะก็คือภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาพม่าค่ะ
เพราะว่าเพิ่มขึ้นมา
อืมใช่จากสามเสาหลัก
จากคณะชุดเดิมนะคะทีนี้ ถามว่าตัวตัวดิฉันเองก็เคยคุยกับทางท่านพาณิชย์นะคะทางวัฒนธรรมและทางมั่นคงก็เคยไม่ได้คุยรวมทั้งได้หารือกับท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะคะในประเด็นเรื่องนี้ในเชิงกว้างๆเหมือนกันนะคะก็มีความรู้สึกว่า คณะทำงานเนี้ยนะคะ ถามว่าในความคิดของตัวเองก็คิดว่าถ้าเราทำได้ครอบคลุมมันก็จะเป็นคณะ ที่สามารถที่จะนำเสนอข้อมูลที่ ที่พอสมควรเลยทีเดียวที่ที่จำเป็นสำหรับในจังหวัดของเรานะคะแต่ถามว่าผู้ดำเนินการเนี่ยตัวเองก็คิดว่านี่ขายไอเดียแล้วกันนะคะเพราะว่า ก็ยังคุยกันว่ามันน่าจะมีเป็นเป็นศูนย์ข้อมูลกลางที่อาจจะอยู่ในจังเว็บจังหวัดนะคะเพราะว่าถ้ามาอยู่ที่เราเนี่ย
อืม
คือเราก็ทำได้เราเรามีของเรานะคะเราทำได้ในส่วนของเราแต่ว่าอันนี้ฐานกลางเนี่ยเนื่องจากว่าคณะกรรมการเขามีสามเสาหลักนะคะข้อมูลเนี่ยก็จะต้องถูกเก็บไว้ใน ถ้าไม่ใช่เว็บจังหวัดก็จะเป็น เป็นระบบสารสนเทศที่จังหวัดเขาสร้างขึ้นมาเพื่อการนี้เลยนะคะประชาคมอาเซียนแต่คิดว่าในส่วนตัวน่าจะอยู่ถูกฝังอยู่ใน อาจจะเป็นแบนเนอร์ตัวใหญ่ๆนะคะมีเนื้อหารายละเอียดข้างในแล้วก็อยู่ในจังหวัดนะคะ ส่วนที่จะลิงก์ข้อมูลบางส่วนไปยังเว็บต่างๆเนี่ยดิฉันก็เห็นด้วยในบางส่วนแต่คิดว่าบางส่วนเราก็ต้องทำเป็น one stop service พอสมควรนะพอเข้ามาแล้วลิงก์ไปหมดเลยมันก็ไม่มีต้นทุนอะไรอยู่ในศูนย์นั้นซึ่งถ้าหากเว็บล่มหรืออะไรเงี้ยนะคะข้อมูลเฉพาะบางอย่างเนี่ยยกเว้นว่าเป็น detail detail บางอย่างลิงก์ไปไปสู่กระทรวงที่เป็นกระทรวงหลักนะคะแต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องเฉพาะที่โค้ดออกมาเป็นเรื่องของจังหวัดระนองกับ กับประเทศอาเซียนใน ในประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอาเซียนที่เชื่อมโยงกับจังหวัดระนองเนี่ยบางทีเขาอาจจะต้องย่อยออกมานะคะก็คุยกัน คุยกัน คุยกันกับเจ้าของข้อมูลน่ะนะคะบางทีท่านก็บอกว่ามันมีเว็บลิงก์อยู่แล้วแต่ก็ได้แสดงความต้องการไปว่า ถึงแม้ว่าจะมีเว็บลิงก์แต่ เราไม่ไม่ไม่ทราบประเด็นนะก็คือถ้ามันไม่เกิดสถานการณ์ขึ้นหรือคำถามขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไม่มี เราก็จะไม่ได้ทำไมเราจะไม่ไปหาหรอกกระทรวงพาณิชย์มันมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับระนอง ใช่ไหมคะนอกจากจะมีเคสขึ้นมาสักเคสหนึ่งมีความต้องการอะไรเกิดขึ้นมานะแต่ในขณะเดียวกัน เราน่าจะสร้างถังที่ ข้อมูลข้อมูลกลางที่ มันมารวมเรื่องราวพวกนี้เป็นของจังหวัดเนี่ยซึ่งอันนี้ก็คือการเริ่มต้นที่จะทำนะคะถึงแม้ว่าก็คือการเริ่มต้นที่จะทำแต่ว่ากระบวนการเนี่ย คิดว่ามันต้องใช้เวลาแน่นอนนะคะใช้เวลาแล้วก็ต้องมีคณะกรรมการก็ต้องต้องขอบคุณนะคะข้อเสนอต่างๆอันนี้จะได้ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเราก็จะได้นำนำเรื่องของ การความต้องการในเชิงข้อมูลที่ผ่านคณะทำงานด้านประชาสัมพันธ์เนี่ยเสนอกลับไป
นอกจากนี้นะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมหรือว่าโครงการที่จะสนับสนุนการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนโดยโดยในที่ประชุมในครั้งนี้นะคะก็ได้มีการเตรียมการให้สื่อมวลชนแล้วก็นักจัดรายการของจังหวัดระนองได้มีการเรียนภาษาพม่าซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของจังหวัดระนองอีกด้วยเพื่อรองรับในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลเกี่ยวกับอาเซียนอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการจัดตั้งศูนย์ประชาคมอาเซียนนะคะแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการทำงานด้านประชาสัมพันธ์ของ การประชาสัมพันธ์อาเซียนของจังหวัดระนองนะคะในโซนนี้ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะก็เลยมีการให้นักจัดรายการหรือว่าสื่อมวลชนในท้องถิ่นนะคะได้ไปเรียนรู้ภาษาพม่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วก็มีประเทศเพื่อนบ้านได้เข้ามาอาศัยอยู่ในจังหวัดระนองของเราก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวการเรียนรู้ภาษาพม่าเนี่ยก็จะทำให้มีการสื่อสารที่เข้าใจตรงกันแล้วก็การประชาสัมพันธ์ในเรื่องของอาเซียนเนี่ยก็จะได้รับรู้แล้วก็เข้าใจตรงกันด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะหลายคนที่ไปเรียนภาษามาแล้วก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีนะคะเรียนในทุกภาษานะคะจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาพม่าก็ดีนะคะสนใจก็ไปเรียนกันนะคะส่วนนักจัดหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือว่านักจัดรายการเองก็ ต้องมีการเรียนรู้ทางด้านนี้ด้วยนะคะเพราะว่าทางประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองก็จะมีการให้ไปเรียนภาษาเพิ่มเติมกันด้วยค่ะ มาดูเรื่องต่อไปกันนะคะก็เป็นเรื่องของผู้เลี้ยงกุ้งกันบ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการเลี้ยงกุ้งเนี่ยก็จะมีประสบปัญหาหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องของโรคที่จะเกิดในกุ้งซึ่งโรคที่จะเกิดในกุ้งเนี่ยก็มีหลายอย่างแต่ว่าตอนนี้ที่ผู้เลี้ยงกุ้งกำลังกังวลแล้วก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค อี เอ็ม เอส นะคะไม่ใช่ว่าส่งไม่ใช่ส่งด่วนนะคะ อี เอ็ม เอส ในบ่อกุ้งนะคะตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค อี เอ็ม เอส ในบ่อกุ้งนะคะกลุ่มผู้เลี้ยงกุ้งในห้าจังหวัดภาคใต้ตอนบนฝั่งอันดามันก็เลยมีการจัดเสวนาเตรียมความพร้อมป้องกันการแพร่ระบาดของโรค อี เอ็ม เอส ในกุ้งค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะที่ Heritage Grand Convention จังหวัดระนองค่ะกลุ่มผู้เลี้ยงกุ้งในห้าจังหวัดอันดามันก็ประกอบไปด้วยจังหวัดภูเก็ตกระบี่พังงาแล้วก็จังหวัดระนองค่ะรวมไปถึงจังหวัดสุชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานีบางส่วนนะคะก็ได้มีการเดินทางมาร่วมประชุมเสวนาเตรียมความพร้อมในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค อี เอ็ม เอส แล้วก็โรคอื่นๆในบ่อกุ้งโดยมีนายอนิรุทธคีรีนาประมงจังหวัดระนองค่ะก็ได้เป็นประธานการประชุมซึ่งการจัดประชุมในครั้งนี้ก็เป็นการเสวนาแล้วก็ แลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับโรค อี เอ็ม เอส ในบ่อเลี้ยงกุ้งแล้วก็เสนอแนวทางในการป้องกันและหยุดการแพร่ระบาดของโรคตลอดจนเป็นการสร้างความสามัคคีในกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งตามแนวชายฝั่งอันดามันตอนบนด้วยค่ะโดยมีดอกเตอร์ผุดส่องแสงจินดาผู้อำนวยการสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงกุ้งทะเลแล้วก็ประธานชมรมทั้งห้าในกลุ่มผู้เลี้ยงกุ้งตามแนวชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบนก็ได้มาร่วมกันเป็นวิทยากรค่ะการจัดการเสวนาดังกล่าวก็ยังได้รับเกียรติจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพังงานะคะนายกฤษซี่ฟ้าเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีได้เดินทางมาร่วมกันเสวนาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ สำนักงานประมงจังหวัดได้รับเชิญจากชมรมผู้เลี้ยงกุ้งระนอง จัดเสวนาสานสัมพันธ์ กลุ่มผู้เลี้ยงกุ้งทะเล อันดามันนะครับหรือ อันดามันตอนบน นะครับประกอบด้วย จังหวัด กระบี่พังงา ภูเก็ต ตะกั่วป่าและระนอง นะครับจุดประสงค์ ในการเสวนาครั้งนี้ ก็เพื่อ พูดคุยหาแนวทางแก้ไขปัญหา โรคกุ้งที่เกิดกับกุ้งนะครับเป็นโรคใหม่ที่เรียกว่าโรค อี เอ็ม เอส หรือโรคตายด่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นการ เสวนาหาข้อมูล ต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงกุ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องเรื่องเรื่องโรคกุ้ง เป็นไฮไลท์ที่สำคัญเพราะว่าปัญหาโรคกุ้งตัวนี้นะครับเป็นปัญหาที่เกษตรกร ประสบปัญหามากเนื่องจากว่าถ้าเป็นบ่อไหนเป็นแล้วก็ ตายอย่างรวดเร็ว ตายคว่ำหมดบ่อนะครับ จึงทำให้เกษตรกรประสบกับภาวะขาดทุน จังหวัดระนองโดย ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งระนองก็ได้จัดการเสวนาในครั้งนี้ขึ้นเพื่อ ให้นักวิชาการหรือผู้มีประสบการณ์ เกี่ยวกับโรคกุ้งต่างๆได้มาพูดคุยหาแนวทางแก้ไข เพื่อให้ ปัญหาโรคกุ้งนี้หมดไปรวมทั้งนักวิชาการ ของกรมประมงก็ได้มาร่วมในการประชุมเสวนาแก้ไขปัญหาในในครั้งนี้ด้วยครับ
สำหรับสาเหตุหลักๆนะคะของโรค อี เอ็ม เอส เนี่ยเขาบอกว่าตับของกุ้งมีการติดเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อนั้นเนี่ยไปทำลายตับก็เลยทำให้กุ้งเนี่ยเสียชีวิตหรือว่ากุ้งตายนะคะบางทีเราก็ไม่รู้นะว่าในกุ้งเนี่ยเขาก็มีตับด้วยนะคะแล้วก็สาเหตุที่ทำให้เกิดโรค อี เอ็ม เอส ก็คือแบคทีเรียนะคะไปทำลายตับเขาบอกว่าอาการช่วงแรกๆเนี่ยก็จะดูไม่รู้ว่ากุ้งเนี่ยเป็นโรคนะคะแต่ถ้าเกิดเราสังเกตให้ดีก็จะรู้ว่า จะมีการว่ายน้ำแบบช้าลงกินอาหารก็น้อยลงเปลือกก็จะนิ่มแล้วก็มีสีเข้มขึ้นหลังจากนั้นก็จะตายกันทั้งบ่อเลยนะคะอันนี้เป็นอาการส่วนวิธีการป้องกันเนี่ยก็ต้องมีการเลือกกุ้งที่มีสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็มาจากแหล่งที่เชื้อเอ่อเชื้อถือได้เพื่อป้องกันกุ้งที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคเพื่อหรือถ้าเกิดว่าเพื่อต้องการความมั่นใจก่อนที่จะปล่อยกุ้งก็ควรจะตรวจดูตับของกุ้งก้อนว่านะคะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ลักษณะของลูกกุ้งที่ดีเขาบอกต้องเป็นกุ้งที่มีตับใหญ่ไขมันเยอะกล้ามเนื้อห้างใหญ่นะคะแล้วก็อีกเรื่องก็คือก้อนที่จะปล่อยกุ้งต้องทรีตน้ำด้วยคลอรีนนะคะอันนี้ก็เป็นการป้องกันนะคะที่ควรจะมีกันซึ่งใครที่ได้เข้ารวมเสวนานะคะในกลุ่มผู้เลี้ยงกุ้งในห้าจังหวัดภาคใต้ตอนบนเนี่ยก็คงจะได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ได้มีการ พูดคุยกันถึงเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค อี เอ็ม เอส ในบ่อกุ้งค่ะ มาดูเรื่องกีฬากันบ้างนะคะหลังจากไปดูเรื่องของการเลี้ยงกุ้งแล้วก็เรื่องของโรคที่เกิดในกุ้งแล้วนะคะมาดูของกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะคะแม่คุณสรายุทธ ไม่ได้มานะคะก็จะได้ลองเพลงนี้ให้ฟังค่ะไม่เป็นไรค่ะใครที่ติดตามรับชม การแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส League Division สอง โซนภาคใต้นะคะก็คงจะได้สาพ้นกันไปแล้วแต่ว่าใครที่ไม่ได้ชมเนี่ยวันนี้มาชมกันแล้วก็มาดูกันนะคะว่าระนอง เอฟ ซี พ่ายแพ้สุราษฎร์ เอฟ ซี ขาทิน หนึ่งต่อศูนย์ ในการแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส League Division สอง โซนภาคใต้ค่ะ ระนอง เอฟ ซี ยังคงไม่สามารถปลดล็อกตัวเองได้หลังจากแข่งหกนัดอย่างหลังอาท่านไม่สำเร็จพ่ายคาบ้านตัวเองอีกครั้งให้กับสุราษฎร์ เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ในศึกฟุตบอล เอ ไอ เอส League Division สองโซนภาคใต้ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ารับชมกันอย่างคับคั่งเหมือนเดิมค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองก็มีการแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส League Division สองโซนภาคใต้ซึ่งก็ มีเจ้าบ้านฉลามอันดามันก็คือระนอง เอฟ ซี แล้วนี่แหละเป็นเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับสุราษฎร์ เอฟ ซี ซึ่งในนัดนี้ทั้งสองทีมก็มีการปรับแผนการเล่นกันมาอย่างดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นโค้ชที่มีการปรับเปลี่ยนกันทั้งสองทีมรวมไปถึงนักเตะด้วยในด้านของระนอง เอฟ ซี ก็ได้เรียกตัวโค้ชมึกนะคะดาบตำรวจยันยงจิตคงส่งเข้ามาเป็นกุนซืออีกครั้งส่วนฝ่ายสุราษฎร์ เอฟ ซี ก็ได้โค้ชไม่มาเช่นกันก็คือนายอดุลรุ่งเรืองนะคะนัดนี้ก็เลยเป็นนัดที่สำคัญของทั้งสองทีมที่จะพิสูจน์ฝีมือของโค้ชและก็นักเตะทุกคนเพื่อที่จะปลดล็อกของตัวเองให้ได้ทั้งสองทีมเพราะว่า ในเลขแรกของปีนี้ทั้งสองทีมยังไม่สามารถที่จะเก็บสามแต้มได้เลย การแข่งขันเริ่มขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาค่ะ ระนอง เอฟ ซี มาในชุดสีชมพูสดใส ส่วนสุราษฎร์ เอฟ ซี ก็มาในชุดสีส้ม โดยสุราษฎร์ เอฟ ซี เป็นฝ่ายได้เคลียร์บอลเริ่มเกมก่อนค่ะ การแข่งขันดำเนินไปยังซูซี่พัดกันรับพัดกันบุกอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะว่างสามแต้มด้วยกันทั้งสองทีม โดยในครึ่งแรกค่ะ ระนอง เอฟ ซี เกือบจะเสียประตูแรกในนาทีที่ ยี่สิบห้า เมื่ออมรินทร์ยาวดำหมายเลขสิบสี่ ผู้เล่นสุราษฎร์ เอฟ ซี ลากบอลลุดเดี่ยวขึ้นไปทางเส้าแรกสัตว์เต็มคอแต่เจ้ากำบอลไปชนเส้ากระดอนออกมาก็เลยทำให้ระนอง เอฟ ซี รอดไปได้อย่างน่าใจหายท่ามกลางแฟนของระนอง เอฟ ซี ที่ยังคงปักหลักให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องจบครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้ก็เลยเสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์เกมการแข่งขันเริ่มขึ้นไม่ในช่วงครึ่งหลังนะคะเริ่มไปได้เพียงสิบนาทีกองเชียร์ระนองก็ต้องเงียบสนิทเมื่อโนแลนมัวเรผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่ของสุราษฎร์ เอฟ ซี ลุดเดี่ยวจากริมเส้นขึ้นไปสัตว์โหลงๆให้สุราษฎร์ เอฟ ซี ขึ้นนำทีมทันทีหนึ่งต่อศูนย์หลังจากนั้นเกมก็เริ่มสนุกขึ้นเมื่อระนอง เอฟ ซี ว่างที่จะตีไข่ให้แตกแต่ไม่ว่าจะโค้งบุกนักขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะลากบอลทะลุกองล่างของสุราษฎร์ เอฟ ซี ไปได้บวกกับระนอง เอฟ ซี จ่ายบอลพาดรวมไปถึงกองล่างไม่แน่นก็เลยลืมตำแหน่งของตัวเองหลายครั้งส่งผลให้เสียบอลได้ง่ายหลายหลายครั้งนะคะ ประธานสโมสรระนอง เอฟ ซี ค่ะคุณคงกฤษชัดมาลีรัตน์ก็ประกาศยอมรับความพ่ายแพ้อีกครั้งแต่ก็ยังไม่ละความพยายามในการที่จะแข่งขันกันต่อไปแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนชาวระนองนะคะมาให้กำลังใจระนอง เอฟ ซี กันให้มากๆเมื่อถูกนัดที่ผ่านมาเพราะว่าเรายังต้องเตะอีกหลายนัดแล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ยังไม่จบเลขแหลกของปีนี้ซึ่งนัดหน้าก็ต้องไปเยือนที่นราธิวาสก็ขอให้พี่น้องให้กำลังใจระนอง เอฟ ซี กันต่อไปนะคะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางระนองแชนแนลและก็พ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับระนอง เอฟ ซี นะครับกับผมคงกิจฉัตรมณีรัตน์
ตอนนี้ระนอง channel กำลังสัมภาษณ์ท่านประธานสโมสรท่านนายกเออยู่นะครับ
ประธานระนองเอฟซี นะครับตอนนี้ก็ เป็นการ การแข่งขันเพิ่งจบไปนะครับก็ระหว่างสุราษฎร์กับระนองเอฟซีผลปรากฏออกมาว่าก็เราก็ได้มี
จะออกอากาศวันพรุ่งนี้เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็ขอเชิญ พี่น้องชาวจังหวัดระนองของเรารับชมได้ที่ระนองชาแนลนะครับ
ไม่สามารถเก็บแต้มได้นะครับสามคะแนนนะครับก็ถือว่าเป็นความ ความพ่ายแพ้อีกครั้งหนึ่งในสนามบ้านเราเองใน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 นัดเหย้าวันนี้ก็รู้สึกว่า ใจจริงแล้วเด็กเด็กเราทุกคนก็เล่นอยู่ใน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  top form ที่ดีนะครับแต่ต้องยอมรับความจริงว่าเด็กที่เล่นในทีมระนอง เอฟ ซี นี่เป็นเด็กเป็นเด็กบ้านเราแท้ๆนะครับครึ่งทีมนะครับเราไม่ได้มีนักกีฬาจากจังหวัดไหนเข้ามาเสริมทีมเลยนะครับเราพยายามที่จะเน้นเด็กระนองระนองของเรานะครับเพื่อที่จะให้เด็กระนองเราได้พัฒนาฝีเท้านะครับสามารถที่จะแข่งขันสู้กับระดับจังหวัดอื่นๆได้ที่เขาทุ่มเททั้งกำลังทรัพย์นะครับที่มากกว่าเราเยอะแยะนะครับจังหวัดเราจังหวัดเล็กนะครับต้องขอ ขอโทษแฟนบอลระนอง เอฟ ซี อีกครั้งนะครับในที่ไม่สามารถที่จะเก็บแต้มได้ในชัยชนะครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนระนอง เอฟ ซี ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องชาวระนองนะครับที่ยังให้กำลังใจและส่งแรงเชียร์ให้กับระนอง เอฟ ซี มาโดยตลอดและก็ในส่วนนี้ก็ยังไม่จบเล็กนะครับเราก็ยังมีการแข่งขันต่อไปก็ก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวระนองและก็ระนอง เอฟ ซี อีกครั้งแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราอีกสักครั้งนะครับถือว่าฟุตบอลนี่เป็นฟุตบอลของพ่อแม่พี่น้องชาวระนองจริงๆครับต้องขอบคุณมากครับ
ครับนัดต่อไปครับนายกครับนัดต่อไปเราจะได้พบกับใครครับ
นัดต่อไปเดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังยังไม่ทราบว่าจะเจอใครตอนนี้รู้สึกว่า เราเราต้องยอมรับความจริงนะครับนะครับเพราะว่ายังไงแล้วก็ก็ต้องทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับผมครับขอบคุณมากครับ
สำหรับเกมการแข่งขันวันนี้ผลออกมาหนึ่งเราแพ้สุราษฎร์ หนึ่งศูนย์ แต่สิ่งที่ได้มาจากการที่เข้ามาคุมในทีมแมตช์แรกในแมตช์แรกนี้ก็หลายๆแมตช์ที่มานั่งดูอยู่ในเรื่องที่จะปรับเรื่องการสร้างระบบทีมขึ้นมามาคุมวันนี้แมตช์แรกเป็นแมตช์ที่ว่า เราได้บางสิ่งบางอย่างเข้ามาคือเรื่องของระบบทีมอะไรเนี่ยเข้ามาแล้วแต่วันนี้ที่ขาดที่สุดคือผมเข้ามาหนึ่งสัปดาห์จะปรับไอจะปรับเรื่องกำลังเนี่ยเรายังทำไม่ได้ เราเซตระบบทีมได้ทั้งหมดแล้วแต่พอไม่มีกำลังเราจะทำอะไรไม่ได้แล้วแต่แมตช์ต่อไปเราพักหนึ่งสัปดาห์พักหนึ่งสัปดาห์แล้วเราไปเจอนราธิวาส ในวันที่สี่ สิ่งที่ไม่มีในวันนี้ เราจะทำให้มีขึ้นมาโดยเฉพาะเรื่องกำลังแล้วก็วันนี้จุดที่พลาดที่สุดก็คือเรื่องการทำเกมขึ้นมาทำเกมขึ้นมาได้แต่เรามาจ่ายบอลพลาดเสียบอลง่ายเสียเสียบอลเองทั้งหมดเลยตรงจุดนี้แล้วมาพลาดแล้วก็โดนสวนกลับโดนสวนกลับในเกมที่เราสร้างเกมลุกขึ้นมาพอจ่ายบอลพลาด โดนสวนกลับก็เป็นเกมของเขาไปในวันนี้ จะกลับไปแข่งตรงจุดนี้ให้ได้
สุราษฎร์ธานี เอฟ ซี นะครับได้ ทำงานนะครับในการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคในครั้งนี้นะครับก็เป็นการประเดิมสามแต้มแรกของสุราษฎร์ธานี เอฟ ซี นะครับก็อยากจะให้แฟนบอลชาวสุราษฎร์ธานีนะครับติดตามเชียร์และชมนะครับลูกหลานของเราเองนะครับส่วนใหญ่เด็กชุดนี้จะเป็นเด็กสุราษฎร์ธานีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็อยากจะให้แฟนบอลชาวสุราษฎร์ธานีเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานของท่านนะครับไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ฝากฝากและหวังว่า ในบ้านที่สุราษฎร์ธานีคงจะมีแฟนบอลมาให้กำลังใจขอบคุณมากครับผม
ส่วนความรู้สึกของการได้นะครับดีใจกับน้องๆสามแต้มนี้ก็ยกให้กับทั้งแฟนคลับ ทั้งน้องๆทีมสุราษฎร์ทุกคนที่ สู้กันเต็มที่สำหรับนัดนี้ครับแล้วก็เป็นแมตช์ที่ปลดล็อกของเราที่ว่ารอสามแต้มมานาน วันนี้ก็เก็บสามแต้มในนอกบ้านก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวจะเราก็ต้องทำงานให้มากกว่าเดิมเพื่อที่จะ เก็บสามแต้มต่อไปในบ้านนัดต่อไปครับ
หมดเวลาสำหรับรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงนี้กันแล้วเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมารับชมกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ปฏิวัติการรับชม tv ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า